ม้าอรนภาย้ำเข้าใจคนรุ่นใหม่ ตอบชัดเสียใจไหม อดีตทำหายจากวงการ สี่ ปี เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่ขอผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของสำหรับนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่ อย่างม้าอรนภากฤษฎี ที่ขอมาช่วยคุณแม่ขายห่อหมก หลังจากห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานหลายปี ซึ่งก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทั้งแฟนคลับ ทั้งเหล่าคนบันเทิง ก็คอยให้สนับสนุน อุดหนุนกันอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะไปขายที่ไหน ล่าสุดโหนกระแส ได้เผยบทสัมภาษณ์ของม้าที่ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้ง ผ่านรายการแฉ หลังหายหน้าจากวงการไปทำอาชีพอื่น โดยเฉพาะการไปขายห่อหมก ว่าตอนนี้ยังสู้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ยังต้องสู้กันอยู่ทุกวัน นอกจากหมดลมหายใจ เราก็ไม่ต้องไปกวีกวาด พร้อมขอบคุณหลายคนที่แวะเวียนอุดหนุนห่อหมก ดาราทุกคนที่ช่วยซื้อขายดีมาก ชั่วโมงเดียวหมด แอบเสียน้ำตาเวลาน้องๆมา ปิติที่ยังให้ความสำคัญ เห็นอกเห็นใจเราอยู่ ส่วนงานในวงการถ้าเรียกก็กลับมาทันที เพราะทำมาตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่ทำก็ได้ เพราะ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เราทำมาเยอะพอสมควรแล้ว นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องการเป็นผู้ใหญ่ไม่ทันยุคว่า ตนเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ เข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เคยโดนแอนตี้จากรุ่นเก่ามาเป็นรุ่นใหม่ อยู่คาบเกี่ยวระหว่างโบราณและสมัยใหม่ ช่วง rock and roll ก็รับวัฒนธรรมฝรั่งเข้ามา ยุคนั้นแอนตี้คนโบราณทั้งหมดเลย แต่ก็ยังติดกับคนโบราณ เพราะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่แรก แต่พอเรารับอารยธรรมใหม่ปุ๊บ เราก็ชอบไว้ผมยาว ทุกคนเป็นฮิปปี้ นุ่งกางเกงเอวต่ำ ออกไปต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยก็ทำ รุ่นของตนนั้นทำมาทั้งหมด ดังนั้นเมื่อมีคนรุ่นใหม่มาก็เข้าใจ ต้องเข้าใจเพราะเป็นมาก่อน แต่ด้วยเด็กเขาไม่ได้มาเป็นโบราณเหมือนก่อนอย่างเรา ไม่เข้าใจพื้นฐาน แต่เราเข้าใจทุกอย่าง พอใหม่กว่าทำไมจะไม่รู้ ไม่งั้นจะทำสื่อออนไลน์ได้หรอ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่เราต้องมีเหตุและมีผล ให้ตอบรับได้ในสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น ต้องอลุ่มอล่วยซึ่งกันและกัน